ข่าวด่วนครับพี่น้องครับข่าวด่วนครับอย่ามาคุมเซิง คุมเซิงครับพี่น้องครับเพลงผู้ใดเปลี่ยนคือดังคักแค่ตอนนี้เต็มหน้าฟีดขึ้นหน้าฟีดโอ้โห เปิดไปใส่กระเพาะคุมเซิงเป็นหยังคือคุมเซิงคักเซิงแน่แท้สดิ ปาดท้อผู้ใดเป็นผู้ร้องครับผม ศิลปินหน้าคุ้นคุ้นหน้าคุ้นคุ้นคือยังเคยเห็นนี่แหละครับผม คุมเซิงแหม่ เพลงเอียงดอกคุมเซิงอยู่เบิดเพลงรถ ปาดที่ท้อ โอ้ เปิดไปเปิดมาบ่ได้แท้มันศิลปิน อาวุโสพี่น้องครับศิลศิลปินอาวุโส คันสิว่าไปพูดละอาวุโสถึงขั้นแบบว่า ปูปูชนียสถานวันต่อไป อย่ามาคุมเซิงกลับขึ้นมาดังอีกครั้งได้ยังไงครับผมปาดโท ตั้งสมัยเป็นเบาซ้ำน้อยครับพี่น้องเอ้ย เป็นตะเบิงคือหยังนี่ ท่าเต้นเพิ่น <laughs> อย่ามาคุมเซิงพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันนะครับ จังไดจังวางสั่น พี่กานต์ชัยหรือว่ายายไรนะครับกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับผลงานเพลงเก่าๆตั้งแต่สมัยพูนตั้งสมัยเป็นผู้บ่าวซ้ำหน่อยพุ่นละผมว่า เต้น ละมุนมาสั่น เนาะมีทีมแดนเซอร์พร้อมถ่ายทำแบบธรรมชาติเนาะหน้าตายังละอ่อนโอ้ย ปันผู้บ่าวซ้ำหน่อยพี่น้องครับผมตอนนี้เต็มหน้าฟีดฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เปิดไปใช้ทั้งรูปทั้งคลิปเนาะอย่ามาคุมเซิง โอ้ หลอกหลอนอยู่ในหัวผมตัวนี้เอาออกให้แน่พี่น้องมาเอาออกให้แน่อย่ามาคุมเซิงเพิ่นนั่น กับท่าเต้นเพิ่นไหม <laughs> โอ้ย เบียร์เอ้ยเบียร์เอ้ยไปหาพ่อมาตั้งใส่ละ แต่มันเขาเจ้าสนับสนุนกันคักจังวะ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ เปิด ฟีดไปใส่กับพ่อแต่ตั้งแต่เพียงเดียว หลอกหลอนอยู่ในหัวผม แววอยู่ในหูอยู่ว่าเศร้าเพียงนี่ ย่านมันกลับขึ้นมาดังอีกครั้งอยู่พี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ โอ้โหผู้ใดก็แชร์เนาะ ผู้ใดก็แชร์ผู้ใดกับโพสต์ ว่าเทียนนี่ลำเพลิน Official นะครับผม ในเครือลำเพลิน โอ้ถือว่า กลับขึ้นมาฟื้นขึ้นชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผลงานเพลงเก่าๆ ของพี่กานต์ชัยนะครับผม ค่ายอีหยังดอกพี่น้องผมจำบ่ได้ พี่น้องเขาไปค้นหาเอาในแอปแดง อย่ามาคุมเซิง พิมพ์ขึ้นไปซอดพ่อว่าแล้วดอกเฮ็ดนา <laughs> โอ้ย เบียร์เอ้ยเบียร์เอ้ยจังได้ไปหาพ่อ แต่อยู่ในกุผู้เด้ผมว่า ว้าว เขาท่ายตัวละพี่น้องครับ เพลงก็ดี เนาะ เพลงก็ดี สนุกสนาน จังหวะก็เร้าใจดนตรีกับไพเราะ เนาะ คนร้องท่าเต้นนี่ก็สิดีไซน์ออกมาใส่กับเพลงคือไดบุเนาะ อย่ามาคุมเซิงมัน <laughs> โอ้ สุดยอดพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งฟ้าวไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับ ว้าว จะได้จัง มาดังบันเทาแท้เนาะพ่อข่อย จักหน่อยนี่ห่วยได้เอากลับขึ้นมาเฮ็ดโชว์กับพ่อจักนะครับลำเพื่อนโชว์ปีนี้เนาะ หาเสื้อมืออื่นมือเฮือนี่เพ่งขึ้นฟีด ยอดวิวขึ้นเป็น หลายล้านนี่ห่วย ต้องมีโชว์ใหญ่นะครับผมขนนกฟู่ฟ่องอลังการ ผมว่ามันต้องเป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้คือกระแสดีบักอยังคัก จนว่าจนว่าเงึดผุละไป มาจังไหนอีกสนอกผมว่า <laughs> โอ้ จังสี่ก็มีเนาะพี่น้องครับนี่แหละเพิ่นว่าคุ้มสีดัง ออกมาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าล่ะพี่น้องครับนี่ พุ่นน่ะเขางามงามพุ่น เขางามคักพุ่น เขียวเลยสวยยาวไปจนพุ่น สุดปลายยูคาลิปตัสเนาะ ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นฮักกะสิ เพิ่งจะเอียนนะครับฝนก็เพิ่งจะเอียนเนาะ เพิ่งจะเอียนได้ไม่นานนี่แหละฮอดดี้ก็เลยออกมาทุ่งท้องไร่ท้องนา มาชมบรรยากาศเสียงนกเสียงกาเสียงนกเสียงเขียดบ่ได้เปิดเอฟเฟกต์อิหยังทั้งสิ้นนะครับพี่น้องนี่ ออดออดแอดแอดนี่คือเสียงธรรมชาติล้วนเลย บ่ได้มีเอฟฟงเอฟเฟกต์อิหยังเสียงกาเสียงนกเบิ้งพุ่น นกพุ่น พุ่นกากา พุ่นน่ะ เบิ้งฟ้ามืดครับบุ้ยพุ่น ขาวขาวสับลาบอยู่มีแต่นกเด้อพี่น้องนี่มีแต่นกเต็มเลย นกทั้งนั้นนะครับผม ผู้ใดอยากได้ feel แบบธรรมชาติโอ้ กลางกลางเต็นท์ feel ธรรมชาติแน่บัดลงไปน้ำเอียงหุ่นเส้น มันที่จมน้ำลามันที่จมน้ำขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอาสิเปิดเพลงให้ฟังนี่มามา อย่ามาคุมเซิงนี่กำลังดังตอนนี้ นั่นฝนตกลิ้นเหรอพี่น้องบัด โอ้ มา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  วู้วู้ พีชพีชคุณเซนโอ้ ครับครับนี่ไปเหยียบกับระเบิดเพื่อนมามา โอ้ยเนาะ มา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  ฝนตกลิ้นแล้วนี่แงะแงะแล้วนี่ ใครจะไปเปิดเพลงอย่ามาคุมเซิงให้ไปแกะนี่ แกะไปเตยซะบ่ปีนี้ฮึ เอาใส่สากได้นอฮึ จะมาคุมเสื่อง อุ้ย ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์กับโพสไปแล้วล่ะเห็นรูปเพิ่นปาดก็เลยแคปไปไปโพส อยู่หน้าอันฟีดเจ้าของ ขอให้ประสบผลสำเร็จครับผม ผลผลงานเพลงเก่าๆ อันผู้ลูกสาวเพิ่นจังจะไปค้นพ่อ ฮันละ เมื่อใดบ่นอบันคือมาลิ้นแงะๆแท้ มาตกอีหยังเบิดมือเบิดเป็นคักแท้ แนวอยากให้ตกคือว่าตกหิมะนั่น ขาวจันพันนี่เป็นหยังจักบาทได้เปียง มาตกอีหยังคักแน่แต่เดี๋ยวนี้เบิดมือเบิดเว้นเอาโลด ไปเข้าห่มเข้าห่มคุณเซนมันจะเป็นหวัด พูดเสียงฝนมาแล้วพี่น้องครับ ฮะน่ะ อุ้ย เป็นยังไงพี่น้องว่า เบิ่งคุณพ่อแล้วเปิดไฟไว้สองหลอด เดี๋ยวเมื่อแรง อันตะเว้นคำมาหลอดนี่ก็สิออกอีก หุงสืดเลือดอยู่นี่ล่ะ อยู่เฮือนเนาะ หลอดห้องน้ำก็มี อยู่คอกงัวก็มีอีกสามสี่หลอด เนาะ ไฟฟ้ามาบ่ฮอดพี่น้องก็ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เนาะ น้ำนี่ให้ว่าบ่มีโอกาสได้บกจักเทื่อ ช่วงระยะอาทิตย์นี่ ตก เช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลงยุงสิล่ะครับผม เฮ้ยว่าสิถ่ายคลิปม่วนๆว่าสิออกไป ฝุ่นฝุ่นพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนตก บรรยากาศฝนตกเย็นบ้านฮอดดี้ทวีศักดิ์ทุ่งนาฮอดดี้นะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวเล่นเที่ยวหากับฮอดดี้ ทักมาเด้อโทรมาโลด อยากมาเล่นโอ้ยขอยอยากยืมกลางไปกางเต็นท์เนี่ยไปยังกินเบิ่งบรรยากาศ ย่างหมูย่างเนื้อซอยจุอยู่ทุ่งนา ทักมาบอกฮอดดี้คันมือใดว่างมาเล่นมาม่วนนำกันกางเต็นท์อยู่นี่ล่ะ บ่บ่ต้องย่านว่าบ่มีหมู่เพราะว่าพ่อแล้วก็นอนอยู่นี่ คุณพ่อก็อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่สะดวกแค่ไฟนะครับเสียบพัดลมสั้นยังก็บ่ค่อยสะดวกสิสะดวกตั้งแต่ไฟแสงสว่างด้วยพี่น้องครับ มีไฟแสงสว่างอยู่ เนาะ เนี่ย เป็นจังซั่นล่ะเอาพี่น้องอย่าลืมอย่าอย่าพลาดครับผม คุ้มเสื่อง ไปเบิ่งให้เราเนี่ย โอ้สุดยอดอีหลี ไปแล้วครับพ้อกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งลำรวยถูกหวยรวยเบอร์ครับผม